สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกันในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับจิรนันท์ค่ะ ลักษณะอากาศมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นสิเป็นจังใดเฮาไปเบิ่งแผนที่ความกดอากาศกันค่ะ ในขณะนี้ค่ะ บริเวณประเทศไทยค่ะ ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุม ทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของบ้านเฮา มีฝนลดลงค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนหรือฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ ต่อมาสิไปเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นกันค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ยังบ่ปรากฏกลุ่มฝนรวมถึงเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครเช่นกันค่ะ สรุปคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของบ้านเฮาก็สิมีเมฆบางส่วนค่ะ และมีฝนหรือฟ้าคะนองเกิดขึ้นเป็นร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนหลายจะอยู่ทางด้านจังหวัดชัยภูมิ เลย หนองคาย และบึงกาฬค่ะ อุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้ค่ะคาดว่าอยู่ที่ สามสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดของมื้ออื่นค่ะคาดว่าอยู่ที่ สี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ เรามาเบิ่งกันค่ะว่าจังหวัดใดอุณหภูมิสูงสุดแน่ค่ะ จังหวัดที่อุณหภูมิสูงสุดของภาคได้แก่จังหวัดหนองคาย และจังหวัดมหาสารคามค่ะ และจังหวัดที่มีอุณหภูมิสูงสุดขออภัยค่ะ และจังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นค่ะ อยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาเฮามาเบิ่งการคาดหมายสภาวะอากาศ ต่อการสะสมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ สามสิบเอ็ด ถึง หก มิถุนายนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเหตุให้การสะสมฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า แสดงออกเป็นเฉดสีฟ้า นั่นคือมีผลกระทบต่อสุขภาพค่อนข้างหน่อยค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของบ้านเฮาก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเป็นร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ โดยส่วนหลายจะอยู่ทางด้านจังหวัด เลย บึงกาฬ หนองคาย และชัยภูมิค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนี้นำค่ะ กลับมาพ้อกันกับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายได้อีกครั้งค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ จิรันก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน